ข้องเตร <laughs> โอ้โหมาเป็นคอกเลยเลยวะเนี่ย Come on baby
เออ
ชั้นบนชั้นบนสุด
double tap เอา double tap ไป double tap ไปกันหนึ่ง
มาอีกตามไป อีกอันนึงตามมาอีก
ตัวนี้ตัวนึง
ผมได้บ้านใหญ่แล้ว
โอเคเดี๋ยวไปรอ
อุ้ยลูกกระสุนหมดหรอกนะ โอ้โห งาน ของโคตรดี โอ้ซ้อนกันแล้ว โอ้โห อื้อหือ อืม อืมปืนนี่ร่อยจังงู
เจอแมลงเต่าทอง double tap
<laughs> double โอ้ย double double เอาดีสัตว์ของกูมี reload
ไปไป
เฮ้ยมีคนตามหลังอ่ะโอ้โห มัน อุ้ยอุ้ย โอ้กระโดดกบทำไมอ่ะลูก โอ้ โอ้ โอ้โหลอยเลย
ไม่ใช่ทางไหน
แตก เอ้า มาเหอะเหี้ยกูรวยลูกกระสุน
ต้องเล่นตัวแดงไอ้ตัวแดงนี่จี๊ดตัวจี๊ด
โอ้ย เอาอะไรวะเนี่ยมึงวิชานารูโตะหรือไงวะไอ้เหี้ยซ้อนสามเฉย โอ้โห โดนอะไรอื้อแตก200 นัดเอาเหอะ อ่า เออ